สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของการแก้ปัญหาการพิมพ์ข้อความผิด ตัวอย่างของเราก็คือเมื่อเราพิมพ์นามสกุลของเขาผิดนะครับในเอกสาร ซึ่งนามสกุลหรือชื่อของเขาเนี่ยปรากฏในเอกสารเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ เยอะมากเราจะแก้ไขอย่างไรให้รวดเร็วนะครับ โดยไม่ต้องพิมพ์ใหม่ หรือทำการคัดลอกแล้ววาง หาตำแหน่งการวางนะครับ ซึ่งจะทำให้เสียเวลา เราจะแก้ไขอย่างไร ตัวอย่างของผมก็คือการพิมพ์นามสกุลผิดนะครับ จากสฤษีนะครับ ตัวนี้ต้องเป็นคอควาย แล้วก็สอสลานี้ต้องเป็นสฤษีเริ่มแก้ไขเลยนะครับ เข้าตรงนี้ครับคำว่าแทนที่ แล้วให้เอาเคอร์เซอร์ลากคลุมข้อความที่ผิดครับ คัดลอก แล้ววางในตรงสิ่งที่ค้นหา วางครับ หรือใครจะพิมพ์พิมพ์ข้อความที่ผิดก่อน แล้วมาดูที่ช่องที่สองครับ ช่องที่สองให้เราพิมพ์ข้อความที่เราต้องการแทนที่ ในที่นี้ครูพิมพ์เปลี่ยนเลยนะครับ นามสกุลของเขาผิดที่ถูกต้องคือตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วเราทำการคลิกที่ตรงนี้แทนที่ทั้งหมด โปรแกรม Word ก็จะบอกว่าทั้งหมดที่เราทำก็คือ หก ครั้ง แสดงว่านามสกุลผิดอยู่ที่ หก ตำแหน่งเลยคลิกตกลงครับ นามสกุลตัวนี้ข้อความตัวนี้ก็จะเปลี่ยนไปตามสิ่งที่เราต้องการแก้ครับเดี๋ยวไปดูนะครับ นามสกุลเปลี่ยนให้แล้วนี่คือตัวอย่าง เอมาดูตรงนี้บ้าง ทีนี้เปลี่ยน เปลี่ยนหัวหน้านะครับ หัวหน้าของเราท่านเกษียณไปแล้ว เราจะเปลี่ยนเป็นคนใหม่ ในที่นี้เป็นผู้อำนวยการทำเหมือนเดิมครับ คัดลอก กรณีชื่อของท่านเนี่ยมีเยอะเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่ท่านเกษียณไปแล้วเราจะเปลี่ยน คัดลอกแล้ววาง แล้วพิมพ์คนใหม่ครับ แล้วใช้คำว่าแทนที่ โอเค เปลี่ยนแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อย ต่อไปแถมนะครับ แถมก็คือเรื่องของการ เปลี่ยนเลขอารบิก อารบิกเหล่านี้เป็นเลขไทย เอาแบบง่ายๆนะครับ บาง บางคนเขาจะใช้ไมโครเปลี่ยนครั้งเดียวเลย ครับ แต่ของเราเราเอาแบบ เปลี่ยนง่ายๆ แล้วก็เข้าใจง่ายๆ เพียงจับตรงนี้เข้า เมนูแทนที่ก็พอ สิ่งที่ค้นหาครับคือหมายเลขหนึ่ง ไล่ไปเลยครับ หมายเลขหนึ่ง แล้วเราก็พิมพ์เลขไทย แล้วแทนที่ทั้งหมดครับ ตกลง เลขหนึ่งของเราเมื่อกี้นี้นะครับ ที่เป็นอารบิกก็จะเป็นเลขไทยครับ ไล่ไปเลย สอง ไม่นานนะครับ ทีละตัวไปเลย มีเก้า สาม มีวิธีเปลี่ยนครั้งเดียวนะครับ คือไมโคร แต่ว่า จะเข้าใจยาก เอาแบบนี้ง่ายกว่า เดี๋ยวเราดูไปทีละตัวเลย เหลือเลขอะไรบ้าง เลขแปด และสุดท้ายนะครับคือเลขศูนย์ อ่ามาดูกันเลยครับ เสร็จแล้วปิดครับ อ่าเลขของเราก็จะเป็นเลขไทยเรียบร้อย หรือเราจะเปลี่ยนไทยเป็นอารบิกก็ได้ หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับผู้ที่ทำงานเอกสาร Microsoft Word ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ